สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ในวันที่พี่หมื่นไม่อยู่บ้านนะคะ ไม่อยู่บ้าน 3-4 วัน เช้านี้อากาศอยู่ที่ 10 องศา วันนี้อากาศต่ำสุด 8 องศา สูงสุด 14 องศานะคะ นี่ในวันที่พี่หมื่นไม่อยู่บ้าน ตื่นเช้ามา <laughs> 8 โมงตื่นเช้ามา หน้ายังไม่ได้ล้าง ไปให้อาหารเป็ดไก่นะคะ ไปทำหน้าที่แทนพี่หมื่น <laughs> นี่ดู วันนี้จะไม่ได้เข้าสวนอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนคนไทยจะมาหา เดี๋ยวต้องไปทำเตรียมของในบ้าน เดี๋ยวเอาไปให้อาหารเป็ดไก่ก่อน เฮ้ย ต้องหาอะไรมาผูกแล้วเนี่ย กระต่ายเบียด มาเบียดมา มาเบียดมาทำไมเนี่ย ฮะ แน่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  เออ จะขึ้นมาไหม เออ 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 ดูดี ดูดี จะขึ้นมา ขึ้นมาอะไร เดี๋ยวก่อน นี่ <laughs> ขึ้นมาอะไรล่ะ ขึ้นมาอะไร ลงไป เอาละ ขึ้นมาอย่างนี้จะให้อาหารได้ไงเล่า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไวมาก แต่น่าเสียดาย ปีนี้ได้ตัวผู้น้อย ตัวผู้มันจะโตกว่าตัวเมียเนาะ เปิดไว้ก็กลัวไอ้นั่นอีกนะ กลัวนกนะ ป่ะเพื่อนๆ เข้าบ้าน นี่แหละกิจวัตรประจำวันของพี่หมื่นเขา ตื่นเช้ามาอย่างนี้แหละ เขาก็จะมาให้อาหารลูกๆ เขาเสร็จเรียบร้อย เขาถึงจะไปกินอาหารเช้า <laughs> ยายก็มาให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าบ้าน ไปล้างหน้าแปรงฟัน แต่ว่ายายไม่ได้ อันนี้หน้ายังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่ายายไม่ได้กินข้าวเช้านะ อากาศ โอ้โห ต้นกล้วย ไม่มีแดดหรอกวันนี้ พรุ่งนี้แหละอากาศดี พรุ่งนี้อากาศดีแต่เพื่อนจะมาหา เพื่อนคนไทยจะมาหา ยังไม่ได้เตรียมของเลย จะเอาทำกับข้าวอะไรเลี้ยงเพื่อนเนาะพรุ่งนี้นะคะ เข้าบ้านมาลงห้องใต้ดินไปเอาของมาเตรียมไว้ เอาไว้ให้มันละลายเนาะ แช่แข็งไว้ เนื้อไก่ เนื้อหมู จิ้งหรีดนี่ จิ้งหรีด ทอดแค่ครึ่งเดียวพอ ให้กินแค่ครึ่งเดียวพอ <laughs> มีแค่นี้หมดแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะมามั่งยังไม่รู้เลย อีกบางคนก็รอคำตอบ ให้คำตอบวันนี้ แต่ยังไม่ให้คำตอบเลย เพราะว่าเขาทำงานเนาะ แต่ยายก็เอามาไว้ก่อน เย็นนี้ก็ต้องไปเล่นกีฬากับเพื่อนฝรั่ง แต่ว่าอากาศอย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเดินหรือว่าเขาจะเล่นในบ้านยังไม่รู้เลยเนาะ ก่อนไปก็ต้องไปให้อาหารไก่เป็ดอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ ไป ทีนี้ไปล้างหน้าล้างตาก่อน